สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน การทำนายเรื่องคู่ครองนอกจากจะต้องดูจากลายมือเส้นต่างๆและเนินทุกเนินบนมือแล้วนั้นสิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือการตรวจสอบมหาสมพงษ์กันว่าชายหญิงเป็นคู่สมพงษ์ส่งเสริมฐานะกันดีด้วยหรือไม่ยกตัวอย่างเช่นผู้ชายปีระกาคู่กับหญิงปีชวดสมบัติค้าวัวช่วงแรกลำบากแต่จะร่ำรวยขึ้นเมื่อย้ายถิ่นฐานผู้ชายปีระกาคู่กับหญิงปีฉลูสมบัติหัวพันคู่ดีปานกลางต้องรักใคร่ปรองดองชีวิตจึงจะมีความสุขผู้ชายปีระกาคู่กับหญิงปีขานสมบัติลูกขุนดีมากชีวิตสุขสบายมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ชายปีระกาคู่กับหญิงปีเถาะสมบัติเศรษฐีดีมากจะได้รับมรดกจากพ่อแม่ผู้ชายปีระกาคู่กับหญิงปีมะโรงสมบัติขุนคลังดีมากจะได้รับมรดกจากพ่อแม่ผู้ชายปีระกาคู่กับหญิงปีมะเสงสมบัติเศรษฐีดีมากพ่อหรือแม่มีมรดกให้ ผู้ชายปีระกาคู่กับหญิงปีมะเมียสมบัติขุนช้างมั่งมีด้วยทรัพย์สินแต่มักมีเรื่องกวนใจอยู่เสมอผู้ชายปีระกาคู่กับหญิงปีมะแมคู่ดีปานกลางเพราะชอบขัดแย้งกันผู้ชายปีระกาคู่กับหญิงปีวอกสมบัติเศรษฐีดีมากจะได้รับมรดกจากพ่อแม่ผู้ชายปีระกาคู่กับหญิงปีระกาต้องยากเย็นเข็นใจหากินลำบากฝืดเคืองผู้ชายปีระกาคู่กับหญิงปีจอสมบัติพระอินทร์ดีมากประกอบอาชีพสุจริตจะมีคนคอยช่วยเหลือผู้ชายปีระกาคู่กับหญิงปีกุลต้องทนลำบากเรื่องเงินเรื่องทองเพราะการทำมาหากินไม่ค่อยคล่องตัว คู่สมพงษ์มหาสมบัติสามารถดูได้จากวันเดือนปีเกิดของท่านคู่ของท่านเกิดปีไหนและตรงกับคำทำนายนี้หรือไม่คอมเมนต์มาคุยกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม